อ่ะครับก็สวัสดีไปยังทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ 10 เพลงจากเกมที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ จะมีเพลงอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอ่ะไปกันเลยครับไปกันเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูก และขาย Steam Wallet ในโซนไทย สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน description ครับผม ผมเป็นคนชอบเล่นเกมมาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่สมัยเล่น FR 202 ที่แบบต้องใส่ตลับเกม และก็บางตลับเหลือแค่แผงวงจร ผมเคยผ่านตรงนั้นมาแล้ว ไปจนถึงช่วง PS1 PS2 ส่วน PS3 ตอนนั้นไม่ได้เล่น เพราะว่าเข้าไม่ถึง รวมถึงตอนนั้นผมก็เริ่มไปเล่นเกมออนไลน์ จนผมโตมาในช่วงที่เกม PC เข้าถึงง่าย และก็มีแพลตฟอร์มอย่าง Steam ที่ขายเกมดีๆเจ๋งๆมากมาย แต่นอกจากเรื่องของการเล่นเกมแล้ว ผมเป็นคนที่ชอบฟังเพลงจากเกมด้วย เวลาเล่นเกมเพลงประกอบจะเปิดไว้ตลอด เกมไหนมีตั้งค่าตรงนี้ ผมจะไม่แตะเลย คลิปนี้ผมเลยจะมาพูดถึง 10 เพลงจากเกมที่ผมชื่นชอบ list นี้มาจากความชอบส่วนตัวล้วนๆ ซึ่งเรื่องของการฟังเพลง มันมีเรื่องของรสนิยมมาเกี่ยวด้วย อ่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เพลงแรกครับกับ Safe Room Theme จากเกม Resident Evil 3 Nemesis โดยเกมนี้ได้นักแต่งเพลงมาร่วมงานก็คือคุณมาซามิอุเอดะ ซึ่งผมจะขอเรียกว่าเพลงห้องเซฟแล้วกัน เพลงนี้เราจะได้ยินครั้งแรกตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลย โดยห้องเซฟห้องแรกจะเป็นเหมือนห้องออฟฟิศของโกดังชื่อว่า Blue Mountain พอได้ฟังเพลงนี้ทำให้รู้สึกผ่อนคลายทำให้เราได้เก็บของอยู่ในห้อง เปิดหีบฝากของ เก็บของที่จำเป็น และก็ออกจากห้องเพื่อเอาตัวรอดต่อไปด้วยความที่เป็นเกมสยองขวัญเอาตัวรอด gameplay มันคือการยิงซอมบี้และเหล่าอาวุธชีวภาพทั้งหลายรวมถึงภาคนี้ได้เจอกับบอสตัวเป้งที่ตามเราเป็นเหมือนเจ้าชีวิต นั่นคือเนเมซิสที่คุณจะสู้หรือหนีก็ได้ ซึ่งความยาก hard หรือ Heavy Mode ในภาคญี่ปุ่น หากเราล้มเนเมซิสลงได้ มันจะ drop ของให้เราด้วย ซึ่งอาจจะเป็นชุดกล่องยา หรือจะเป็นชิ้นส่วนอาวุธรวมถึงถ้าเราเข้าห้องเซฟโดยมีเนเมซิสอยู่ใกล้ๆ เพลงห้องเซฟจะเปลี่ยนเป็นเพลงนี้ครับ รวมถึงอีกเพลงที่ผมชอบของเกมนี้ก็คือเพลง End Credit Theme ที่ฟังแล้วรู้สึกผ่อนคลายและฮึกเหิมในเวลาเดียวกัน ถือเป็นเกมที่สนุกท้าทาย เพลงของเกมก็เป็นที่จดจำ ตอนนี้ใน PC มีการเอามาขายบน GOG แล้วด้วย ใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้ครับ เพลงที่ 2 ครับกับ Sephiroth Theme จากเกม Final Fantasy 7 โดยเกมนี้ได้นักแต่งเพลงอย่างคุณโนบุโอะ อุเอมัตสึมาแต่งเพลงให้กับเกมนี้ เราจะได้ยินเพลงนี้ในช่วงท้ายของเกม เพราะนี่คือเพลงจากบอสสุดท้ายของเกมอย่างเซฟิรอธเทพบุตรปีกเดียว เพลงของเกมมีความฮึกเหิม เพราะใช้วงออร์เคสตรามาบรรเลง และในเพลงจะมีคอรัสร้องว่าเซฟิรอธอยู่ในเนื้อเพลงด้วย ต้องถือว่าเป็นเพลงธีมของบอสที่คนน่าจะจดจำได้มากที่สุดในซีรีส์ Final Fantasy เลยก็ว่าได้ครับรวมถึงเซฟิรอธก็เป็นตัวร้ายที่คนชื่นชอบมากเป็นอันดับต้นๆของซีรีส์ด้วย จริงๆใน Final 7 ก็ชอบเพลงอื่นเหมือนกันด้วยนะครับ อย่าง Aerith Theme และก็เพลงที่จะได้ยินถ้าเรามาที่เมืองนี้อย่าง Junon Theme ส่วนตัวเกมถือว่าสนุกท้าทาย ระบบเกมอาจจะเก่าไปสักหน่อย แต่ก็อยากให้ลองกัน เพราะนี่คือหนึ่งเกมดีที่จะอยู่ในตำนานของวงการเกมไปตลอดกาลรวมถึงเกมนี้มีให้เล่นในหลายแพลตฟอร์มด้วย ใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้ครับ เพลงที่ 3 ครับกับ Melodies of Life จากเกม Final Fantasy 9 โดยเกมนี้ก็ยังได้นักแต่งเพลงอย่างคุณโนบุโอะ อุเอมัตสึมาแต่งเพลงให้กับเกมนี้เช่นกัน จริงๆ เราจะได้ยินเพลงนี้ใน 2 เวอร์ชันเวอร์ชันแรกจะเป็นเพลงที่เราได้ยินตอนอยู่ที่แผนที่โลกหรือว่า World Map ซึ่งจะเป็นเพลงบรรเลงครับ ส่วนอีกเวอร์ชันหนึ่งจะเป็นเวอร์ชันตัดที่จะได้ยินเพลงแค่ช่วงสั้นๆ ถ้าจะฟังเพลงเต็มๆ ก็คือตอน end credit เลยครับ แต่น่าเสียดายที่ผมใส่มาในคลิปไม่ได้ เลยเอามาได้แค่เวอร์ชัน cover เท่านั้นครับ ใน Final 9 ก็มีเพลงดีๆ หลายเพลงที่ผมชอบ อย่าง Battle Theme รวมถึงเพลงที่พูดถึงเมืองราตรีกาลอย่าง Treno Theme ถือเป็นอีกหนึ่งเกมของ Final Fantasy ที่หลายคนชื่นชอบ และอยากให้ลองมาเล่นกัน ระบบเกมเข้าใจไม่ยาก แถมตัวเกมลงให้กับ PC และคอนโซล gen ใหม่เลยด้วย ใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้ครับ เพลงที่ 4 ครับกับ Bali Theme จากเกม King of Fighters 97 เกมต่อสู้ของทางค่าย SNK โดยเกมนี้ได้นักแต่งเพลง 3 คนนะครับ ก็คือคุณอากิฮิโร่ อุจิดะ คุณเฮเดกิ อาซานากะ และคุณโทชิโอะ ชิมิสึเพลงนี้ถือว่าถอดแบบมาจากวัฒนธรรมของเกาะบาหลีในอินโดนีเซียครับ ซึ่งในบาหลีจะมีเพลงพื้นเมืองชื่อว่าเกจักแดนซ์หรือระบำลิง ที่จะมีนักแสดงชายถอดเสื้อนุ่งกางเกงผ้าขาวม้า และทำการร้องเป็นเสียงลิงพร้อมกัน ซึ่งเป็นความเชื่อท้องถิ่นในเรื่องของการไล่วิญญาณร้าย นับได้ว่าน่าจะเป็นเพลงที่เข้ากับสถานที่ต่อสู้ในเกมมากที่สุดแล้ว แต่ในเกมนี้ก็จะมีเพลงอื่นๆ ที่ชอบฟังเหมือนกัน อย่างเช่น America Theme เพลง Esaka Forever หรือ Kyo Theme เป็นอีกหนึ่งเกมต่อสู้สุดคลาสสิกที่คนรุ่นหลังอาจไม่รู้จัก แต่ก็ถือเป็นเกมดีที่อยากให้ลองครับแต่ตัวเกมก็ลงให้กับ PC บน Steam และคอนโซลรุ่นใหม่ด้วย ใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้ครับ เพลงที่ 5 ครับกับ Main Theme จากเกม Grandia เกม JRPG ที่มีเรื่องราวน่าสนใจของทางค่ายเกม Arts โดยเกมนี้ได้คุณโนริยุกิ อิวาดาเระมาแต่งเพลงให้กับเกมนี้ ได้ฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกฮึกเหิมครับ เหมือนทำให้เรารู้ว่ามีการผจญภัยรออยู่ข้างหน้า แถมเพลงธีมเกมนี้จะใช้ในฉากต่างๆของเกมด้วย ซึ่งในเรื่องจะเล่าถึงจัสตินเด็กหนุ่มที่อยากออกผจญภัย เพื่อค้นหาว่าโลกเรามีอะไรมากกว่ากำแพงกั้น เพราะมีคำเล่าลือว่ามีกำแพงชื่อ The End of the World กั้นเอาไว้ รวมถึงเรื่องราวของอารยธรรมโบราณที่มีความเกี่ยวข้องกับโลกใบนี้ด้วย นอกจากเพลงธีมหลักแล้ว ก็จะมี Battle Theme ที่คุ้นหูมาก ซึ่งแผ่น1และ 2 เพลงในฉากต่อสู้จะไม่เหมือนกันครับ แต่ผมชอบเพลงจากแผ่น1มากกว่า ถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจเผื่อใครอยากหาเกม JRPG มาเล่น แถมเกมก็ลงให้กับ Steam และคอนโซลรุ่นใหม่ด้วย ใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้ครับ เพลงที่ 6 ครับ กับเพลง Heat Wind จากเกม Street Fighter EX Plus Alpha เกมต่อสู้ของทางค่าย Capcom เกมได้นักแต่งเพลง 3 คนครับ คือคุณทากายุกิไอฮาระ คุณชินจิโฮโซเอะ และคุณอายาโกะซาโซะมาแต่งเพลงให้กับเกมนี้ เพลงนี้จะเป็นเพลงธีมให้กับ 2 ตัวละครสัญชาติอินเดียก็คือดาวซิมและดารันและดนตรีที่เล่นในเพลงก็มาจากอินเดีย บวกกับทำนองเพลงร็อกที่เข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อรวมถึงเกมนี้มีเพลงประกอบดีๆหลายเพลง แต่ที่ผมชอบก็จะเป็น Garnet Sky เพลงธีมของ Cracker Jack และ Blair Dame และก็เพลงของตัวละครการูด้าอย่างเพลง Stronger เป็นอีกหนึ่งเกมต่อสู้ที่สนุกท้าทาย และอยากให้ลองเล่นกัน ใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้ครับ เพลงที่ 7 ครับ กับ Safe Room Theme จากเกม Resident Evil 4 ภาคต้นฉบับ เกมสยองขวัญเอาตัวรอดของทาง Capcom เกมนี้ได้นักแต่งเพลงอย่างคุณมิซาโอะเซงบงกิ และคุณชูซากุ อุจิยามะมาแต่งเพลงให้กับเกมนี้ความรู้สึกของเพลงนี้ก็คล้ายกับใน RE3 ครับ แต่เพลงจุดเซฟนี้จะมาแค่ช่วงที่เราจะเซฟเกมเท่านั้น แต่ก็เป็นเพลงที่ผมชอบมาก เหมือนให้เราผ่อนคลาย เพราะภาคนี้ตัวเกมมีความแอคชั่นมากขึ้น แต่ถ้าประมาทก็ตายได้เช่นกัน ในเกมนี้ก็มีเพลงอื่นๆที่ผมชอบเหมือนกัน อย่างเพลง Regenerator Theme รวมถึงเพลงต่อสู้บอสสุดท้ายอย่าง Saddler อันนี้ผมก็ชอบเหมือนกัน ถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่จะเป็นตำนานของวงการเกมในอนาคต และตัวเกมก็ลงให้กับหลายแพลตฟอร์ม ทั้ง PC บน Steam และคอนโซล gen เก่าและใหม่ด้วย ใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้ครับ เพลงที่ 8 ครับ ชื่อว่า Main Theme จากเกม Apex Legends เกมยิงผสม Battle Royale ของทางค่าย EA ซึ่งเกมนี้ได้นักแต่งเพลงอย่างคุณสตีเฟนบาร์ตันมาแต่งเพลงให้กับเกมนี้ยอมรับว่านี่น่าจะเป็นเพลงจากเกม Battle Royale ที่ดีเพลงหนึ่งเลย ซึ่งเพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงธีมช่วงซีซั่น0ถึงประมาณซีซั่น3เลย ส่วนเพลงอื่นๆ ผมจะชอบเพลงของซีซั่น7 Ascension ที่มีตัวละครอย่างออเรซอนให้เล่น ได้ feel เหมือนอยู่สกอตแลนด์เลย รวมถึงเพลงธีมช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ ซึ่งผมก็ชอบเหมือนกัน ณวันที่ผมอัดคลิปตอนนี้ตัวเกมเข้าสู่ซีซั่นที่ 24 Take Over เกมนี้อาจไม่ได้ mass เหมือนเมื่อก่อนเพราะปัญหาเกมหลายอย่าง แต่เกมก็อยู่มาได้จนถึงปัจจุบันครับ ถ้าใครสนใจก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ เพลงที่ 9 ครับ กับเขมรรวมสามัคคี จากเกม Sid Meier Civilization 6 เกมวางแผน Turn Based ของทาง Firaxis Games โดยเพลงของเกมนี้แต่งโดยคุณเจฟนอร์และคุณฟิลบาวเชอร์ โดยเพลงนี้เป็นการเอาเพลงปลุกใจของประเทศกัมพูชามาอยู่ในเกมครับ ซึ่งเกมทำออกมา 4 เวอร์ชันก็คือยุคโบราณ ยุคกลาง ยุคอุตสาหกรรม และก็ยุคอะตอม ซึ่งผมก็ชอบเพลงของทั้ง 4 ยุคเลย ส่วนเพลงอื่นๆที่ชอบในเกมก็จะเป็นเพลงของเกาหลีอย่างอารีรัง หรือจะเป็นเพลงของชาวครีอย่าง The Drums of Poundmaker อันนี้ผมก็ชอบเหมือนกัน เป็นหนึ่งเกมวางแผน Turn Based ที่มีอายุยาวนานกว่า 8 ปี กับอัปเดตทุกอย่างที่มีในเกม ผมแนะนำตัวเกมเวอร์ชัน Anthology ที่ได้ครบทุก DLC ของเกมสำหรับใครที่อยากซื้อมาเล่นก็จัดกันไปเลยครับ ก่อนจะไปฟังเพลงสุดท้าย ผมมีเพลงจากเกมอื่นๆ ที่อยากแนะนำเหมือนกัน แต่ขอใส่ไว้ใน Honorable Mention ก็แล้วกัน มีเพลงอะไรบ้างไปฟังกันเลย เพลงสุดท้ายเพลงที่ 10 ครับ กับเพลง Soviet Theme จาก Call of Duty World at War เกมยิง FPS ของทาง Activision เพลงนี้ได้คุณชอนเมเร่มาแต่งเพลงให้กับเกมนี้ ซึ่งถือว่าเป็นเพลงจากเกมที่พูดถึงโซเวียตยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้ดีมากๆรวมถึงเพลงนี้ได้เอาไปใช้ในเกมในส่วนเนื้อเรื่องของฝั่งโซเวียต ที่จะได้รับบทเป็นพลทหารดิมิทรีเปเตรนโกกับภารกิจตอบโต้นาซีเยอรมัน ส่วนเพลงอื่นที่ชอบก็จะชอบเพลงของด่าน Black Cat ที่จะได้รับบทเป็นพลปืนของเครื่องบิน Black Cat และไปทำลายกองเรือญี่ปุ่นในช่วงสุดท้ายของสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นหนึ่งเกม FPS ชั้นดีที่อยากให้หามาเล่นกัน เกมเก่าหน่อยแต่สนุกมาก เผลอๆดีกว่า Call of Duty ภาคหลังๆซะด้วย ถ้าใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้ครับ ทั้งหมดนี้คือ 10 เพลงจากเกมที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัว มีเพลงจากเกมไหนที่ชื่นชอบกันก็บอกมากันได้นะครับ และผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับ 50 บาทต่อเดือนพร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ